ฉันก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันแค่ต้องพาเธอไปส่งให้ถึงมือพวกไฟร์ฟลาย เดินทางกับคนคนหนึ่งมาตั้งไกล ตัวเธอเองก็ต้องการใช้ภูมิคุ้มกันของตัวเองให้เป็นประโยชน์ ตอนนั้นฉันก็เริ่มจะเชื่อเรื่อง ยารักษานั่นด้วย บางทีฉันก็อยากทำตามที่เธอต้องการ จนในที่สุดก็ไปถึง เราเจอไฟร์ฟลาย และเพราะเธอนั่นแหละ พวกเขาถึงสามารถที่จะสกัดยารักษาได้ ปัญหาเดียว คือเธอต้องตาย พระเจ้าช่วย
หมอคะ
แกมาทำอะไรในนี้นะ ฉันไม่ให้แกเอาตัวเธอไปได้หรอก นี่คืออนาคตของเรา ลองคิดถึงผู้คนที่เราจะช่วยได้สิ
พระเจ้าช่วยโจเอล นายทำอะไรลงไป
ช่วยเธอ มานี่มาเด็กน้อยฉันมาแล้ว ฉันมาแล้ว
คุ้มกันทางออกไว้ อย่าให้มันหนีไปได้
แม่งเอ้ย
ให้ตายสิ นั่นมัน เรื่องใหญ่ชะมัด เอลลี่รู้หรือเปล่า
ฉันบอกไปว่าพวกเขาทำการทดสอบ บอกไปว่า ภูมิคุ้มกันเธอไม่ช่วยอะไร
แล้วเธอก็เชื่อเหรอ
ก็ไม่ได้ถามอะไร
เราควรไปกันได้แล้ว
เฮ้ย เก่งมาก มานี่มา
โอ้ไม่เป็นไรฉันจัดการเองนายไปเถอะ
แน่ใจนะ
แน่
โอเค
เรื่องที่เราคุยกันเมื่อกี้น่ะ ฉันก็เลือกไม่ได้หรอกว่าจะเลือกทางอื่น ถ้าจำเป็นฉันจะเก็บเป็นความลับจนตาย
แล้วเจอกันนะทอมมี่ เฮ้ย เอลลี่
ให้ตายสิ คุณเกือบทำหนูหัวใจวายตาย
ก็เคาะประตูแล้วแต่ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าโจเอล
แวะมาหาเฉยๆนะ คนอื่นเขาคุยกันว่าประทับใจเธอ และเธอ ช่วยพวกเขาได้ดีมาก
ก็ดี
ใช่ ทอมมี่กับฉันออกไปขี่ม้าวันก่อน และเขาก็ <laughs> เขาเล่นมุกและฉันก็นึกถึงเธอมันเป็นเรื่อง บ้าจริงแต่ลืมซะงั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับนาฬิกาเธอว่า
โจเอล คือว่าตอนนี้มันดึกมากแล้ว แล้วหนูต้องตื่นในอีกไม่กี่ชั่วโมง
ใช่ใช่ฉันรู้ฉันจะไม่กวนเธอแล้วแค่ ฉัน มีอะไรจะให้ดู เดี๋ยวฉันมา
อะไรนะ
หลายคนเรียกเจ้าสิ่งนี้ว่ากีตาร์
ตลกนะ
อยากฟังสักเพลงไหม
เอาสิ
โอเค ฮึบ สัญญาก่อนว่า จะไม่หัวเราะเยาะฉัน
ไม่หัวเราะหรอก รับรอง
ฉันไว้ใจเธอนะ
If I ever were to lose you, I'd surely lose myself. Everything I have found here, I've not found by myself. Try and sometimes you'll succeed to make this man of me. All my stolen missing parts, I've no need for any more. 'Cause I believe, and I believe, 'cause I can see our future days, days of you and me.
จบแล้ว
ก็ไม่ได้เลวร้ายนี่
<laughs> จะถือว่าเป็นคำชมก็แล้วกัน เอาไปสิ
ไม่ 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 ไม่หนูเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำ
ฉันสัญญาไว้แล้วว่าจะสอนเล่น
ก็จริง
ว่าไงล่ะ เริ่มพรุ่งนี้เลยไหม
ได้
โอเค โอเค
ตกลง ตกลงจำเรื่องตลกนั้นได้ไหม
เออ <laughs> ทำไมวันจันทร์ทำให้คนเลิกกัน จันทร์เราไม่ตรงไกล
<laughs> มุกงี่เง่าดี
ใช่ ฝันดีนะยายหนู
เอ้ยโอ้แย่แล้ว อ้า แม่งเอ้ย
อรุณสวัสดิ์
เฮ้ยโทษทีนอนเพลินไปหน่อยน่ะขอเวลาแต่งตัวแป๊บเดียวนะ
ได้ยินมาว่าเมื่อคืนพอฉันไปแล้วก็เกิดเรื่องใหญ่เลยนี่
ฉัน เธอจูบฉัน ดีน่าก็เป็นแบบนั้นแหละ เธอไม่ได้คิดอะไรเป็นพิเศษหรอก
ฉันพูดถึงเรื่องที่เธอทะเลาะกับเซธแต่เดี๋ยวนะ เธอจูบดีน่าเหรอ
โอ้ ฉันนึกว่า
คือเธอจูบแฟนฉันทั้งที่เราเพิ่งเลิกกันได้อาทิตย์เดียวเนี่ยนะ
ไม่ เธอคงแค่อยากทำให้นายหึงนะฉันไม่ได้ฉันไม่มีทาง โอ้ยให้ตายสิเนี่ยมันอึดอัดชะมัด
ฉันล้อเล่นนะพวก ฉันไม่สนใจหรอกแต่งตัวซะ
นายมันแย่
มันค่อนข้างแย่นะที่เธอทำแบบนั้น
ฮะ
ไปเตรียมตัวซะเราสายแล้ว
กลิ่นยังดีอยู่ โอเค ก็ได้ เอ้ยโจเอลตื่นหรือยัง
เราได้รับข่าวว่ามีผู้ติดเชื้อทางเหนือมาเรียส่งเขากับทอมมี่ไปสำรวจ
แย่ชะมัด
ใช่คิดไม่ออกเลยว่าพวกนั้นได้นอนบ้างไหมแต่ที่แน่ๆน้อยกว่าเธอแน่นอน
เงียบเลยเมื่อกี้กำลังจะตื่นพอดีเถอะ จริงๆ
ของพร้อมนะ
พร้อม
รู้ไหมเช้านี้ไม่ได้คนพูดถึงแต่เธอเลยนะ
ยังไง
ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิดเธอจูบดีน่า
ดีน่าจูบฉัน
ซึ่งทำให้เซธเรียกเธอด้วยถ้อยคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ใช่เลย
แล้วโจเอลก็ชกเขา
ผลักมากกว่า
แล้วเธอก็โกรธโจเอลตรงนั้นแหละที่ฉันไม่เข้าใจ
มันเป็นคืนที่ประหลาดมากเลยนะ
ฟังดูน่าตื่นเต้นดี เสียดายที่ฉันไม่เห็น
ระวังตัวด้วยล่ะ
อยู่แล้ว มาเรียอยากจะคุยด้วยหน่อย
เธออยู่ไหน
อยู่ที่ร้านอาหาร
เรื่องเซตใช่ไหม
ไม่รู้สิ
งั้นบอกเธอไปว่านายไม่เจอฉัน
ไม่ล่ะ
อยู่ข้างไหนกันแน่เนี่ยนายอะ เฮ้ยแล้ว พวกเรายังโอเคกันอยู่ใช่ไหม
พวกเราสองคนเหรอ ใช่แน่นอน ฉันกับดีน่าเลิกกันแล้ว
ฉันรู้แค่ไม่อยากให้นายคิด
เอลลี่ เราเป็นเพื่อนกันสัญญาเลย
ขอบใจนะ
ไงเจสซี่
โอ้ สวัสดี ไปหาข้าวเช้ากินกันก่อนมา
ไม่อะ มาเรียอยู่ไหนล่ะ เอ๊ะโทษทีนะ
เอลลี่มาแล้วเหรอมานี่สิ เซธมีเรื่องอยากจะพูดด้วยนะ
หนูไม่อยากฟังคำพูดจากคนโลกแคบ
ทำเพื่อฉันหน่อยนะขอล่ะ
เออก็ได้
เซธมานี่
เออสวยชะมัด
เฮ้ เออ คืองี้ เมื่อคืน ฉันเมามากไปหน่อยหนึ่งนะ
แง่ล่ะ
ฉันอยากจะบอกว่าฉันขอโทษ มาเรียบอกว่าเธอกับดีน่าจะออกไปข้างนอก ฉันทำแซนด์วิชมาให้
โอเค
ไส้เนื้อเลยนะ
ขอบใจนะเซธ
ใช่ ระวังตัวด้วยล่ะ
แน่นอน
ฉันขอบใจเธอมากนะ
ได้อะไรมา
แซนด์วิชจากคนโลกแคบ
อืม กลิ่นหอมดีนะ
เอาไปสิ
แน่ใจนะ
เอาไปเถอะ
ให้ฉันไปส่งนะ
<laughs> โอเค
ตอนเธอออกไปฉันอยากให้เธอเปลี่ยนตัวกับทอมมี่โจเอลสองคนนั้นออกไปกันนานเกินไปแล้ว
ผมจะไปเจอพวกเขาได้ที่ไหน
ไปจุดซุ่มดูทางตะวันตกเฉียงเหนือพวกนั้นน่าจะไปถึงกันวันนี้ระวังด้วยนะช่วงนี้มีคนเจอพวกติดเชื้อกันเยอะ
แน่นอน ผมว่าจะไปดูที่แนวลำธารอยู่พอดี ผมต้องหาใครสักคนไปช่วยหน่อยนะ
เอลลี่รู้จักแนวลำธารไหม
ไม่ค่อยอ่ะ
ดีน่าทำมาหลายรอบแล้ว งั้นผมให้สองคนนี้จัดการแล้วกัน
ทีนี้ก็ลงตัวแล้ว เอลลี่ฉันขอคุยด้วยหน่อยสิ
ว่าไง
ฟังนะฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างเธอกับโจเอล
มาเรีย
แต่เขาเป็นห่วงเธอจริงๆนะและฉันก็มั่นใจว่าเขาไม่ได้
เราไม่เป็นไรหรอก
จริงนะ
จริง
อ่ะโอเค โอเคขอโทษที่ยุ่งนะ ระวังด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
โยดีน่ามีงาน
ขอเวลาเดี๋ยว
ช่วยพาแฟนของเธอไปที่โรงม้าทีสิ
โอ้ยให้ตายเหอะ เฮ้ยดีน่า ขอคุยด้วยหน่อยสิ
เฮ้ยพวก ขอเวลานอก
นานไหมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย แค่อยากจะขอโทษที่เมื่อคืนหายไปแบบนั้นนะ
โอ้นั่นไม่เป็นไร ฉันเข้าใจนะ ฉัน <laughs> แค่รู้สึกแย่นะ
ทำไม
เพราะฉันเป็นคนเริ่มทุกอย่างเอง ฉันไม่ควรจูบเธอกลางผู้คนพวกนั้นเลย แล้วฉันก็
เธอเมาน่ะไม่เป็นไรหรอก
ไม่ คือฉันไม่อยากให้เธอคิด
ไม่ ฉันไม่คิดอะไรเกินเลยหรอก
รู้ไหมฉันชอบเธอตรงไหน ตรงที่เธอรอให้ฉันพูดจบก่อน
โอเค ถ้างั้นฉันว่าเราไปกันเถอะ
ใช่
โอ้ย
อะไรวะ
ฉันไม่ได้เล่นด้วยสักหน่อย
เพราะเธอมันอ่อนไง
เอ้ยฉันละเกลียดเด็กนั่นชะมัด
อยากเอาคืนไหมล่ะ
ก็อยากนะ
พวกนายเริ่มเองนะ
หนีไปจะดีกว่าไอ้พวกเด็กเวรเอ้ย
พวกเราชนะแน่
เวรแล้วเข้าที่กำบังก่อนไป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 
ไอ้พวกแสบเอ้ย ฉันจัดการแกแน่ไอ้หนู
เออ
ไม่ไม่ไม่
โอ้
ฮ่าได้ตัวละ
ไม่
กินนี่ซะ
ต้องงี้สิเว้ย
โอเคโอเค
หมายถึงต้องงี้สิจ๊ะอย่าบอกแม่เธอนะ
ฮ่าฮ่า
โอ๊ยบ้าเอ้ยอาวุธไอเด็กนั่น
เธอมันกาก
ฮ่าฮ่า
เห็นตัวนะ
โอ้ยตาย ฮ่าฮ่า
ไม่
โอ้ซ่อนตัวไว้จะดีกว่านะ
ฮ่าฮ่าชอบใช่ไหมล่ะ
โอ้ ยอดไปเลย
โอ้โดนไปดิ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอเค
ใส่เต็มหน้า
ตุ้มกินหิมะอร่อยไหมไอ้หนู
โอ้
โอ้ย
แจ๋ว
ฉันรู้บ้านเธอนะอเล็กซ์
ฮ่าฮ่า
ฉันจะไปบ้านเธอแล้วเขกกะโหลกจริงๆซะเลยนี่
เฮ้ย
ฉันหลบได้ เอ้า
เรากำลังชนะแล้ว
เอาไปกิน
ไม่ เออเออ
โอ้เต็มเต็มเข้ามาเลย
โอ้ย
ได้ตัวแล้ว
โอ้ ใครสอนให้ทำแบบนี้เนี่ย
ไม่ไม่
เห็นตัวแล้ว
ย่า
ถ้าแกไม่ใช่เด็กฉันอัดหน้าแกไปแล้วนะเนี่ย พ่อแม่ไม่รักเหรอ
ผมหนูมีหิมะติดอยู่นะ โอ๊ย ให้ตายเถอะมันเข้ามาในเสื้อฉัน
พวกแม่งกำลังชนะพวกขี้โกงเอ้ย
โอเค
ฮ่าได้ตัวแล้ว กินนี่ซะ เยี่ยม
ไม่ยุติธรรม
เอาไปกินซะไอ้หนู รู้สึกไงบ้าง
จับเธอ
ไม่
จับเธอ
ช่วยฉันที
เออออกไปนะ
เอ้า
ปล่อยเธอนะเจ้าสัตว์ประหลาด
เฮ้ยยา
โอเคโอเคจริงๆเราก็มีงานที่ต้องทำนะ
โอ
โอ้โธ
้
เด็กบ้า
ฉันเดาว่าฉันหาเรื่องเองใช่ไหม
ใช่
ไปกันเถอะ
อ๋อเจสซี่ให้เราไปลาดตระเวนตามแนวลำธารนะเขาจะไปแทนตำแหน่งของโจเอลกับทอมมี่
โอ้ ดีจังที่เขาส่งเรามาด้วยกัน เธอต้องชอบเส้นทางนี้แน่
อรุณสวัสดิ์นะสาวๆ
อรุณสวัสดิ์
เฮ้ยสาวๆ เดี๋ยวฉันเอาม้าไปให้นะ
ขอบคุณ
อย่างนั้นล่ะ ดูสิใครมา
ขอบคุณ มาเร็ว
เอาล่ะ
ไงชิมเมอร์
อ้าวนึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
จ้าจ้าจ้า
นี่ของเธอ ส่วนนี่ของเธอนะ เปิดเลย ทุกคนมาฟัง เอาละ รู้นะว่าต้องทำยังไง สำรวจเส้นทางเซ็นสมุดบันทึกจัดการพวกผู้ติดเชื้อ ถ้าเจออะไรรับมือไม่ไหวให้กลับมาทันที คิดหน้าคิดหลังให้ดี เอาละ ไปได้
เฮ้ยยะ